สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ โดนแล้วแม่ขาวบ่ได้ลงคลิป ช่วงนี้ค่ะ เจอตั้งแต่งานขาวดำค่ะพี่น้อง งานขาวดำในหมู่บ้านนี่กะสองงานซ้อนค่ะ สองงานติดกันค่ะ บ่แม่นซ้อนค่ะพี่น้อง สองงานติดกันค่ะ หลังจากงานแรกจบไปแล้วทั่วดัวดีทุกอย่างจบไป ก็มาต่องานที่สองค่ะ สำหรับเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเนาะค่ะ แล้วงานที่สามก็ต่ออีกค่ะ อันนี้แม่ขาวเพิ่งกลับมาจากอำเภอน้ำพองค่ะ กลับไปงานขาวดำนี่แหละจ้ะ ของญาติกันนะคะ พอกลับมาถึงบ้านพี่น้อง พอกลับมาถึงบ้าน เข้าบ้านมา มาถึงบ้านกะมาเห็นว่า มีไทแขก มีแขกอยู่หน้าบ้านเฮาเต็มเลย กำลังเฮ็ดหยังยึงยังยึงยังอยู่ เข้ามาก็เลยรู้ว่า เพิ่นมาติดกล้องค่ะ คือแม่ขาวอยากติดกล้องวงจรนะพี่น้อง หลังจากเหตุการณ์ที่เป็นหยังจั่งค่อยอยากติด จริงๆก็คิดอยากติดอยู่แต่โดนแล้ว แต่บังเอิญว่ามันมีเหตุจำเป็น มีเหตุการณ์ที่เฮาสมควรสิติดนะคะพี่น้อง คือจากที่งานในหมู่บ้านนี่แหละ เฮาก็ไปซอยงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปซอยงานเพิ่น ก็บ่ได้อยู่บ้านค่ะ ยามมื้อคืนก็บ่ได้อยู่บ้าน ก็กลับไปซอยงานเพิ่น ซั่วสิกลับมา สิกลับมานอนก็ดึก หรือบางมื้อก็กลับมานอนยามมื้อเช้าจั่งซี้ค่ะ เหตุการณ์ที่สิเว้าต่อไปนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะพี่น้อง จะบอกว่านี่แหละสาเหตุที่ติดกล้อง สาเหตุที่ได้ติดกล้องเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็คือมีขโมยขึ้นบ้านค่ะพี่น้อง ขึ้นบ้านแม่ขาวเอง ขโมยมาจากทางอื่นค่ะพี่น้อง เฮาบ่ คนในถามคนในหมู่บ้านก็บ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่าเขามาแต่ไส ตอนแรกเขามาอยู่ในงานค่ะพี่น้อง เขามาอยู่ในงานที่งานขาวดำล่ะ หรือว่างานคนตายล่ะพี่น้อง ก็มาหา มากินเหล้า มากินข้าวปลาอาหารอยู่นั่น อยู่โดนค่ะ อยู่หลายชั่วโมงอยู่ เมื่อนั้นแม่ขาวไปซอยงานเพิ่นตี 4 ค่ะ ไปซอยงานเพิ่นตี 4 งานในครัวค่ะพี่น้อง ตี 5 แม่ขาวเห็นคนคนเนี่ย คนที่ขึ้นบ้านแม่ขาวนี่ล่ะ อยู่เข้ามาในงานค่ะ เข้ามาในงานตอนตี 5 สายๆก็ยังเห็นอยู่จ้ะ 7 โมงเช้านี่ก็ยังเห็นอยู่ แล้วหลังจากนั้นก็บ่ได้สนใจอีกค่ะ 9 โมงเช้า แม่ขาวซอยงานเพิ่นถึง 9 โมงเช้าแล้ว แม่ขาวเลยขอตัวเพิ่น ขอตัวกลับขึ้นมาบ้าน เพื่อที่สิมาอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปใหม่ เพราะว่ามื้อนั้นมันเป็นมื้อที่เพิ่นจะฌาปนกิจพอดีค่ะ ก็เลยขอตัวกลับขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็สิเปลี่ยนเสื้อผ้าไปใหม่จ้ะ กลับไปใหม่ มาถึงบ้านด้วยความเพลียเนาะพี่น้องเนาะ กลับไปแต่เช้านะ แม่ขาวก็เลยนอนพักผ่อนก่อน นอนพักผ่อนที่นี่ก็หลับค่ะพี่น้องจ๋า ที่นี่ก็หลับ หลับมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือเสียงหมาเห่าค่ะพี่น้อง หมาหลายตัวอยู่จ้ะหมาเฉพาะหมาแม่ขาวก็มีอยู่3ตัวค่ะพี่น้อง มีน้องหมาอยู่3ตัว แล้วก็มีหมาบ้านอื่นอีก ก็เขามาแบบเดือนเก้าอ่ะพี่น้องหมาตัวผู้ก็หลายเนาะก็มาเห่าหมาเห่าแบบเป็นฝูงเลยแหละประมาณ7ตัวค่ะ ที่เห่าแม่ขาวเลยรู้สึกโตค่ะ เสียงหมาเห่าหลายเลยรู้สึกโตเลยขึ้นมาเบิ่งลุกขึ้นมาเบิ่งค่ะ สะดุ้งตื่นนั่นแหละพี่น้องสะดุ้งตื่นนั่นแหละลุกขึ้นมาเบิ่งจ้ะว่าคืออีหยังแล่นออกจากห้องมาเบิ่งยืนเบิ่งอยู่หน้าประตูค่ะ แต่แม่ขาวปิดประตูอยู่แต่บ่ได้ล็อกค่ะพี่น้องบ่ได้ล็อก ก็เลยเห็นค่ะ เห็นคนคนนั้นแหละกำลังเก็บเอาของของแม่ขาวที่อยู่หน้าบ้านที่วางอยู่หน้าบ้านน่ะจ้ะเก็บแบบแกก็เลือกแบบใจเย็นเลยแหละ อันนี้ดี อันนี้ดี ฉันเอา อันนี้ไม่ดี ฉันไม่เอาจังซี่นะเลือกเอาอันดี อันที่เขาคิดว่าเขาจะเอาไปขายต่อได้ อันที่คิดว่าเขาเอาไปใช้ได้จังซี้แม่ขาวก็ย้านค่ะ ทั้งย้านทั้งสั่นนั่นแหละพี่น้อง เลือกเอาอยู่ประมาณ2นาทีค่ะ เขาจับวางจับวางอยู่นั่น อันที่เขาใส่ได้เขาก็เอาจับยัดใส่กระเป๋านั่นแหละพี่น้อง อันที่ใส่บ่ได้เขาก็วางออกไป เป็นมีดอ่ะ เป็นมีดกรีดยางจังซี่ เขาก็บ่เอา เพราะเขาบ่ได้ใช้ประโยชน์ เขาก็บ่เอา เขาก็วางลง สิ่งใดที่เขาใช้เขาเก็บเอาเก็บเอาค่ะพี่น้อง แม่ขาวเบิ่งอยู่2นาทีเฮ็ดหยังบ่ถูกอ่ะ ทีนี้มาคิดขึ้นได้เด้พี่น้องมาคิดขึ้นได้แล่นกลับเข้าไปในห้องใหม่ค่ะแล่นกลับไปเข้าไปในห้องใหม่ไปเอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายค่ะถ่ายคลิปไว้ ก็เลยได้แต่ช่วงท้ายๆบ่ถึงนาทีค่ะพี่น้องบ่ถึงนาทีค่ะ ได้คลิปน่ะแต่ช่วงท้ายๆที่เขาเก็บน่ะ แล้วก็เขาก็ย่างออกไปเลยจ้ะดีที่เขาบ่ขึ้นมาทางบ้าน ได้คลิปน่ะบ่ถึงนาทีค่ะพี่น้อง คลิปที่เขากำลังเอาน่ะ แล้วเขาก็ย่างออกไปเลยพอเขาย่างออกไปเสร็จแม่ขาวก็ตามที่นี่ล็อกบ้านล็อกหยังลงมาสำรวจว่าอีหยังเสียหายแน่ก็บ่รู้ดอกว่าหยังเสียหายแน่มีรู้เป็นบางอย่างแค่นั้นค่ะ ก็เลยแล่นตามไปเลยค่ะแล่นตามไป ก็ไปถามคนข้างบ้านว่าคนคนนั้นไปหรือยัง คนข้างบ้านว่าผู้ใดเป็นหยัง คนเมื่อกี้น่ะ คนเสื้อสีฟ้าเมื่อกี้น่ะ ขโมยของของเฮาไปขึ้นบ้านเฮาเมื่อกี้เนี่ย เป็นขโมยเด้อเลยว่าจังซี่เดี๋ยวสิไปแจ้งตำรวจเลยว่าจังซี่ เขายังบ่หนีพี่น้องเขายังบ่หนีค่ะเขาอยู่ข้างป่าค่ะเขาแวะเข้าข้างป่าหน่อไม้ ทำท่าเว้าว่า เห็นคนข้างบ้านบอกว่าเว้าสู่แม่ขาวฟังบอกว่าทำท่าเว้าบอกว่าหาหน่อไม้ไปแกงก่อนนะว่าซั่นตีเนียนคักเด้พี่น้อง คนคนเนี่ยตีเนียนคักค่ะ เพราะเขาได้ยินไหมคะว่าเขาขโมยของเขา เขาก็เลยว่าข้อยบ่ได้ขโมยของเจ้าว่าซั่นว่า เว้าแบบนี้เลย แม่ขาวเลยบอกว่าขโมยเจ้าขโมยของข้อยอยู่เนี่ยข้อยถ่ายคลิปไว้อยู่เนี่ยเลยว่าจั่งซี้เขาเลยว่าอ้าวซั่นมาเอาขึ้นไปเว้าแบบนี้พี่น้องเว้าแบบนี้ แม่ขาวว่ายังบ่เอาขึ้นดอกเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจก่อนเลยว่าจั่งซี้แม่ขาวก็ไปแจ้งตำรวจไปแจ้งผู้นำหมู่บ้านค่ะไปแจ้งผู้นำหมู่บ้านบ่ได้แจ้งตำรวจค่ะ เพราะว่าผู้นำหมู่บ้านก็ยังอยู่ที่บ้านงานเพิ่นอยู่นั่นนะก็เลยไปแจ้ง เพิ่นก็เลยพากัน มาบอกให้คนคนนั้นหนีออกไปจากพื้นที่ในหมู่บ้านนะคะก็บ่ได้จับบ่ได้หยังดอกแต่บอกให้ออกไป ที่นี่นี่แหละสาเหตุอ่ะพี่น้องสาเหตุที่แม่ขาว คิดอยากติดกล้องเด้ค่ะก็เลย ถ้าสมมุติว่าแม่ขาวคิดของแม่ขาวเองเด้นี่ค่ะว่าถ้าสมมุติว่าเมื่อใดที่เฮาบ่อยู่บ้านคือจังเหตุการณ์แบบนั้นอาจจะบ่แม่นไปซอยงานอาจจะเป็นว่าเฮาไปเฮ็ดงานเฮานั่นนะพี่น้องไปสวนจังซี้งานสวนเฮาจังซี้เฮาไปกันทั้งสองคนเฮาบ่มีคนอยู่บ้านเกิดมีคนมาแบบนี้อีกล่ะ เกิดเขางัดบ้านขึ้นมาทั้งบ้านของเฮาเสียหายเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนั่นนะ ก็เลยตัดสินใจติดกล้องบังเอิญว่าในขณะที่ติดนี่คือแม่ขาวบ่ได้อยู่บ้านกลับมาจากอำเภอน้ำพองก็มาเจอพอดีก็เลยบ่ได้ว่าหยังก็บ่ได้ปรึกษากันนั่นนะก็บ่เป็นหยังดอกแต่ก็ดีอยู่ที่เพิ่นมาติดให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เขามาเว้า จะมาเว้าส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องว่าสาเหตุที่ได้ติดกล้องเป็นหยังจั่งค่อยได้ติดกล้องนั่นนะ มันก็มีแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่ง สร้างกันเลยค่ะพี่น้องว่าเพิ่นติดอีหยังแหน่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดให้แหน่จ้ะ
ยกไปฝาปูนเดี๋ยวค่อย ตีส่งมาเห็นคือ
ไปหาหม่องสายไฟออกกันนะ
มาปูตัวนี้มาจ่อที่หลัง เดี๋ยวไปเขาก็นักเฮา
เอามุมบ้านทางผิดบ่ครับ
เฮานักเฮาคือไปเฮา
เดี๋ยวไปหาหม่องสายไฟออกก่อน
ยกไปที่หลังตัวนี้
ถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็ยังบ่เข้าใจดอกว่าจะเอามุมใดดีก็ต้องถามผู้มีประสบการณ์นะ
มุมนั่นละ
ครับ
ถามหลายๆคนน่ะนะ
ครับ
หาความเห็นจากหลายๆคน
จะได้เห็นว่าทางประตูน้ำเนาะผู้ใดมาผู้ใดมาเฮ็ด
ถ้าไป
จ้า
อิหยังมาเข้าประตู
ปีทั้งผุนมันบ่เห็นเด้ประตูบ่เห็นถ้าปีทั้งผีมันเห็นเบิด เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวผมจะมาดูนี่ให้ดอกโคตรเลย ผมมักสะอาดมักกันเนี่ยผมมาไทยเพิ่นบ่ได้เนี่ยมันเป็นทีผมนี่เนี่ย
แปลนไปว่าติ เออ
เพิ่นมาโอ้ยแถวคนแถวเนี่ยว่าเจ้าไปไทยผมเนี่ยว่าซั่นทีผม เจ้าของบ้านมาถามเอาเท่าใดล่ะ โอ้ยบ่เอาดอกเฮ็ดมันหกกันดอก ผมเกลียดให้เบิดเลยหกๆบ้านหลายเต็มเต็มคือเลย
มันดุคนมัน
ผมบ่มักอันรกรุงรังเลย
อ๋อจะเอาสายไฟเข้าข้างนั้นแม่นบ่
ครับเกี่ยวเขานี่แล่นไปพุ่น
อ่าได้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  ติดแล้วแล้วกับพี่น้องติดกล้องแล้วแล้วจ้ะ ติดหน้าหลังเด้อจ้ะ ติดด้านหน้ากับด้านหลังค่ะ กล้องรุ่นนี้เนาะมันก็จะเป็น สำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะกับจะเป็นกล้องที่บันทึกภาพได้ค่ะ บันทึกวิดีโอได้ค่ะแล้วก็ฟังเสียงได้ด้วยค่ะฟังเสียงได้นำ ถ่ายรูปได้พร้อมจ้ะ คือเขาก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราสิ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราก็สามารถบันทึกภาพได้หรือถ่ายภาพในขณะที่ มีอิหยังเกิดขึ้นที่อยู่บ้านเรานั่นก็ได้จ้ะ ก็ดีประมาณนึงค่ะถามว่าคุณภาพดีเลิศบ่ก็ประมาณนึงค่ะพี่น้องก็ สมมาพาควรกับราคาเขานั่นแหละ แต่ก็ เฮ็ดป้องกันไว้ค่ะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเหตุการณ์ที่ อย่างที่แม่ขาวเว้ามาตั้งแต่ข้างต้นน่ะมันจะเกิดขึ้นอีกบ่หรือว่าสิมีอิหยังจั่งใดนั่นนะ เฮาก็ ติดไว้ค่ะป้องกันไว้ค่ะพี่น้องมันก็บ่แม่นว่างัวหายแล้วจั่งล้อมคอกดอก จริงๆคิดอยากติดอยู่แต่โดนแล้ว พอดีมันมีเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยได้ติดพอดีค่ะ ก็ พอดีกับ ได้ค่าใช้จ่ายมาแบบว่าคือสิเอิ้นว่าเงินเทวดาเนาะก็ ถูกหวยนั่นล่ะพี่น้องก็เลยได้ติดกล้องพอดีจ้ะ ก็ใช้จ่ายแนวอื่นไปนำแล้วก็มาติดกล้องนี่แหละจ้า เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็ ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะจังใดก็อย่าลืมเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำเด้อโดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปอย่าลืมเด้อจ้า กดไลค์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งไว้พร้อมเด้อเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆไปจ้ะสำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณนะคะ